สวัสดีพี่เพื่อนๆนะครับ วันนี้ครับคนค้นพระนะครับ EP พิเศษนะครับ EP ที่286นะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งกันนะครับ รายการละ200 บาททุกรายการเลยนะครับ รายการละ200 บาทนะครับ286นะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆที่พี่ที่รับชมนะช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยครับ องค์แรกนะครับเป็นสมเด็จนะครับ สมเด็จเก่านะครับนี่ครับ เนื้อออก เหลืองเลยนะครับ ด้านหลังเป็นตาแผ่นดินนะครับ หมายเลขหนึ่งครับ เป็นสมเด็จหลังตาแผ่นดินนะครับ หมายเลขสองนะครับ เป็นสมเด็จเก่าเหมือนกันนะครับ เป็นสมเด็จเก่าหมายเลขสองนะครับ มีมวลสารนะครับ หมายเลขสองนะครับ หมายเลขสามนะครับ เป็นรูปหล่อโบราณนะครับ หลวงปู่สุขวัดโพธิ์ทรายทองนะครับมีรอยตะไบแต่งตะไบนะครับ รูปหล่อโบราณหลวงปู่สุขวัดโพธิ์ทรายทองนะครับ หมายเลขสี่นะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ขาววัดถ้ำกองเพลนะครับ จังหวัดอุดรนะครับ ปี09นะครับ หมายเลขสี่นะครับ หมายเลขห้านะครับ เป็นพระปิดตาเนื้อดินนะครับ เป็นพระปิดตาเนื้อดินหลังแบบนะครับ หมายเลขห้านะครับ หมายเลขหกนะครับ เป็นขุนแผนอาจารย์ชุมชัยคีรีนะครับ ขุนแผนอาจารย์ชุมชัยคีรีเนื้อผงนะครับ หมายเลขหกนะครับขุนแผนอาจารย์ชุมชัยคีรีนะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดบ้านแคนะครับ หมายเลข8เป็นเหรียญหลวงพ่อสว่างนะครับวัดท่าพุทรานะครับ เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ ปี2510นะครับหลวงพ่อสว่างนะครับหมายเลข8นะครับ หมายเลข9นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อส่งครับวัดเจ้าฟ้าศาลาลอยนะครับ สภาพสวยนะครับม่วงนะครับเหรียญหลวงพ่อส่ง วัดเจ้าฟ้าศาลาลอยนะครับ หมายเลข10นะครับเป็นแหวนหลวงพ่อทบนะครับวัดชนแดนนะครับ แหวนหลวงพ่อทบวัดชนแดนครับหมายเลข10นะครับ หมายเลข11ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับวัดบ้านไร่นะครับ ปี30นะครับ กระไหลทองนะหมายเลข11นะครับ หมายเลข12นะครับเป็นรูปเหมือนนะครับ เนื้อผงนะครับหลวงปู่สุขวัดโพสายทองนะครับ12นะครับ หมายเลข13นะครับเป็นพ่อท่านคล้ายนะครับ รูปหล่อโบราณนะครับพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นะครับ หมายเลข14นะครับเป็นสมเด็จคู่ชีวิตนะครับหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะครับ ปลุกเสกนะครับ สมเด็จคู่ชีวิตนะครับหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานปลุกเสกนะหมายเลข14นะครับ15นะครับเป็นพระพุทโธน้อยนะครับ พร้อมเลี่ยมเลยนะครับพระพุทโธน้อยนะครับ พร้อมเลี่ยมนะครับ หมายเลข16ก็เป็นหลวงปู่ขาวนะครับมี2เหรียญนะครับเหรียญนี้ต่อโค้ดนะครับ หลวงปู่ขาววัดถ้ำกองเพลนะครับเนี่ย ต่อโค้ดนะครับ ปี09เหมือนกันนะครับ เนี่ยมีโค้ดนะครับ หมายเลข17นะครับเป็นปิดตาเนื้อตะกั่วเก่านะครับ ปิดตาเนื้อตะกั่วเก่าหมายเลข17นะครับ18นะครับเป็นรูปหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับ หมายเลข19นะครับเป็นล็อกเก็ตหลวงปู่สวนนะครับ ยาท่านสวนวัดนาอุดมนะครับจังหวัด อุบลราชธานีนะครับเนี่ย ล็อกเก็ตหลังตะกรุดนะครับ หมายเลข20นะครับเป็น ปิดตาหลวงปู่โตะนะครับเนี่ยมีตะกรุดนะครับ ปิดตาหลวงปู่โตะหลังตะกรุดหลังยันนะครับฝังตะกรุดนะครับ หมายเลข21ก็เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับ รูปหล่อโบราณหลวงพ่อทบวัดชนแดนหมายเลข21นะครับ ทองผสมนะครับ หมายเลข22นะครับเป็น หลวงพ่อคงนะครับเหรียญหลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดนะครับ ปี11นะครับ23นะเป็นปิดตาหลวงปู่สุขเนื้อตะกั่วนะครับ ปิดตาหลวงปู่สุขเนื้อตะกั่วเก่าเลยนะครับหมายเลข23นะครับ24นะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับหลวงปู่สุขนะครับหลังยันนะครับ เหรียญหล่อหลวงปู่สุขหลังยันนะครับ25นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่สิมนะครับ ไกลทองนะครับ เหรียญหลวงปู่สิมนะครับปี13นะครับ ศิษย์สายพระอาจารย์มั่นนะครับ26นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดโพธิ์สายทองนะครับสภาพใช้นะครับ27ครับเป็น รูปถ่ายนะครับหลังตะกรุดสาริกานะครับเนี่ยครับ รูปถ่ายหลังตะกรุดสาริกานะครับ หลวงพ่อชมนะครับ หลวงพ่อชมจังหวัดชัยนาทนะครับหลังนางกวักละเมนตะกรุดสาริกานะครับ28นะครับเป็น พระเนื้อดินนะครับวัดจุฬามณีนะครับ เลี่ยมเก่านะครับ พระเนื้อดินวัดจุฬามณีเลี่ยมเก่านะครับ29นะครับเป็น หลวง ปู่เจียมครับรูปหล่อหลวงปู่เจียมจังหวัดสุรินทร์นะครับ พร้อมกล่องเลยนะครับ หลวงปู่เจียมนะครับ สุรินทร์นะครับพร้อมกล่องเลยนะครับ หล่อหลวงปู่เจียม80 ปีนะครับ 30นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะครับ นี่ครับเหรียญปู่หมุนซองเดิมเลยนะครับ หลวงปู่กาหลงนะครับขออภัยนะครับหลวงปู่กาหลงนะครับ ปู่กาหลงเขี้ยวแก้วนะครับ เหรียญหลวงปู่กาหลงนะครับนี่ครับ มีโค้ดมีหมายเลขนะครับนี่ครับ หลังยันตะกร้อนะครับ หลวงปู่กาหลงเขี้ยวแก้วนะครับ พร้อมซองเดิมเลยนะครับเนี่ยครับ สนใจนะครับช่องทางในการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับสำหรับ EP นี้ขอจบไปที่ก่อนนะครับสวัสดีครับ